บัดเพิ่นสิมาเพิ่นว่ามึงรู้บ่เลขงวดนี้มันมีมาอีกแล้วก็บ่ไกลโตเก่าเลขก็บ่สูงอีกเดะ
ครับ
เออพ่อก็ไปส่องไปส่องมาอยู่ใน
อืม
แนมเข้าไปใช่ครับคือยังได้ยินเสียงแว่วๆในหูคือยังว่าเออออกเพิ่นว่าอ่างวดนี้คือเพิ่นก็ได้ไปย้ำพ่อแล้วว่าเพิ่นสิให้สามโตตรง
อืม
มาทูบบังเอิญกิ่งเขาก็ตกลง
อืม
พ่อเพิ่นว่าบ่แม่นเพิ่นสิให้เลขล่างบ่นี่ตกลงนี่
เออ
ไปจุดรอถ้าเบิ่งให้หนึ่งหนึ่งสองวันนี้โอ้
เรียกว่า
อ่ะอะไร
อ่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอรโรจน์แล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอรโรจน์แฟนเพจน้องนาเดียสวัสดีจ้าลูก
สวัสดีจ้า น้องนาเดียจ้า
ครับผมน้องนาเดียนะครับผมพร้อมด้วยวิสุภาพรนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราเดินทางมาที่วัดบ้านพะเนานะครับผมตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมหลังจากที่ผลฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยออกนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็บรรยากาศตอนค่ำๆนะครับผมได้มีโอกาสเดินทางมาหาพ่อแมวนะครับผมที่ศาลปู่ขาวนะครับผมท่านผู้ชม แล้วก็วันนี้ผมได้รับนะครับผมโทรศัพท์จากพ่อแมวเลยนะครับผมบอกว่าปู่ขาวเข้าฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่หวยออกก็เข้าฝันต่องวดเลยนะครับท่านผู้ชมจะเป็นยังไงนั้นความฝันเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปรับฟังกับพ่อแมว แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับผมพอดีได้ประสานงานกับเสียเล่นะครับผมเสียเล่บอกว่าจะขึ้นมานะครับผมถวาย
เทียนพร
ศาลหลังใหม่นะครับผมตอนนี้เสียเล่ได้ดูไว้แล้วนะครับผมศาลราคาประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับผมเผื่อมี เอฟ ซี อยากร่วมทำบุญนะครับผมอยากร่วมทำบุญเล็กๆน้อยๆนะครับผมตามศรัทธานะครับผมร่วมกันซื้อศาลหลังใหม่นะครับผมร่วมทำบุญซื้อศาลหลังใหม่ให้กับปู่ขาวปู่ขาวเก้าศอกนะครับท่านผู้ชมโอ้ปู่ขาวแปดศอกนะครับท่านผู้ชมนะครับผมไม่เรียกศอกเก่าบ่ให้รุดปากบอกไปเลยเดิมเมื่อกี้
อืม บอกไปเองเลยบ่
แม่น
อ๋อ
ปู่ขาวแปดศอกมันบ่
แปดศอก
คือว่าหอดเก่าบ่เข้าใจกัน
อ่า
โอเคบ่เป็นอย่างปู่ขาวแปดศอกนะครับผม
แล้วจะมาร่วมแห่เทียนพรรษาด้วยกัน
ร่วมแห่เทียนพรรษาด้วยก็จะมีการถวายศาลหลังใหม่เป็นศาลไม้นะครับผมเสียเล่สองรูปมาให้ผมดูแล้วนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับผมสวยงามนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนอยากร่วมทำบุญนะครับอยากร่วมทำบุญก็ประสานงานมาหาผมได้นะครับผม ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด เราจะถือว่าช่องบ่าวศักดิ์นะครับผมเป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี นะครับผมที่ร่วมอยากทำบุญนะครับผมสำหรับใครที่อยากร่วมก็ค่อยติดต่อหาผมนะครับผมยังไงก็จะมาตามต่องวดนี้เลยนะครับผมกับปู่ขาวนะครับผมพ่อแมวมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะครับผม เออผมหลุดปากเป็นเก้าสองได้ยังไงนะครับท่านผู้ชม อ่ะภาพเสียงชัดหรือเปล่าเนาะนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้าชมไลฟ์สดตอนนี้นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อนะครับผมให้กำลังใจนะครับผมบ่าวศักดิ์แล้วก็วิสุภาพร น้องนาเดียนะครับผม เดือกเรียกไปกลับมาเลยไป นะเอา ยินเสียงพ่อแมวแล้วนะครับผม ขอบคุณเซเล่ด้วยนะครับผมที่ส่งข่าวนะครับผมขอบคุณเซเล่นะครับผม อ่าเซเล่ประสานงานมาหาผมโดยตรงเลยนะครับผมบอกว่าได้ดูศาลไว้แล้วนะครับผมที่จะมาถวายให้กับปู่ขาวของเรานะครับผมเผื่อมี เอฟ ซี อยากร่วมทำบุญนะครับผมอยากร่วมทำบุญในการ ถวายศาลซื้อศาลหลังใหม่เป็นไม้สวยงามมากเลยครับผมท่านผู้ชมขนาดใหญ่นะครับผมผมเห็นรูปแล้วสวยงามมากเลย สมราคานะครับ
โอ้ย
อ้าวพ่อแมวสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับผมั
คร บสวัสดีสวัสดี
โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์พ่อก่อน
เดี๋ยวเก้าอี้มานั่งเอาดีกว่า
พี่เก้าอี้ไม่พอนะ เอาเก้าอี้ไม่พอนั่งดีกว่า อ่ะนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าศาลปู่ขาวนะครับท่านผู้ชม
อืม
อ่ะอธิษฐานเลยนะครับผม เอฟซี
อืม
นะครับ
ฮัลโหล ครับเสียเสียเล่ ว่าที่หมู่เพิ่นว่าให้ซื้อเหล็กนั่นมามันสิบ่หมดฮอดสองสามหมื่นแล้วมั้ง
อืม
ว่าสิเพิ่นว่าสิต่อออกมานี้นี่
ครับผม
วันนี้ทั้งนี้เพิ่นก็สิมาออกเหล็กใส่เอาเอาเลย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เลยนะครับผมวันนี้เรามาตามความฝันนะครับผมของพ่อแมวนะครับต่องวดหลังจากที่งวดที่แล้ว ออก เต็มเต็ม หกสามนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี หลายท่านมีโชคมีลาภนะครับผมแล้วก็โทรมาหาพ่อแมวตลอดเลยนะครับผมให้กำลังใจแล้วก็นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมที่โอนมาให้กับผมให้กำลังใจพ่อแมวแล้วก็ เล็กๆน้อยๆจาก เอฟ ซี นะครับผมที่มีน้ำใจให้กับพ่อแมวนะครับผมแล้วก็ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยพ่อแมวก็เป็นยังไงบ้างครับพ่อโอ้รับโทรศัพท์ทั้งมีคนมาหาอยู่บ้านนั่นบอกพ่อตลอดได้ไหมบอกครับช่วงนี้
ตั้งแต่หวยออกวิด
อืม
โทรมารับบ่ไหวรู้โลด
อืม
จากประจวบจากนครนายก
ครับผม
จากสุราษฎร์ก็มี
อืม
มาจากเยอรมันก็มี
ครับผม
เออว่าถ้ามีโอกาสดีๆวันว่าสิมารับพอ กับยายไปเที่ยวเยอรมันมาจ้ะ
โอ้สิได้
เขาบอกว่า
สิได้ไปเที่ยวนอกเพิ่น
เออแต่เขาก็บ่ได้ว่าอ้อมค้อมเนี่ยเขาบอกว่า ครอบครัวของเขาเนี่ย บ่แม่นว่าตระกูลยากจนได้พออ่าเขาเป็นคน
อืม
ก็ว่ามีชื่อเสียงอยู่ที่นี่เขาบอกว่าพ่อเขาเคยบอกไว้เนาะ
ครับผม
เขาว่าไปพ้อคนที่ว่าตกทุกข์ได้ยากเนี่ยการอยู่การกิน
ครับ
อ่าต่ำกว่าเขาเนี่ยพ่อเขาเคยบอกไว้ว่าให้ช่วยเหลือเขา
อืม
ที่นี่พ่อเขาก็ไปใส่มาใส่บ่ได้สิเก้าสิบแล้วเนาะ
ครับผม
อ่าเพิ่นก็เลยขอฝากให้เป็นลูกเลยเพิ่นว่า
อืม
อ่าเขาไปมีเฮ็ดอีหยังธุรกิจค้าขายอยู่เยอรมัน
ครับ
เขาอยากเอาไปเที่ยว
อืม
ทีนี้พ่อก็บ่หาญรับปากดอก เกิดเขาไปปล่อยถิ่มไว้ที่ย่างฮอดบ้านหมอเพราะว่าเฮาบ่ทันได้เห็นหน้าเห็นตาเขา
<laughs> อ๋อ
นี่นี่ก็หลังจากหันมาก็โทรจนฮอดสี่ทุ่มห้าทุ่ม จนพอได้ปิดเครื่องนะเข้าห้อง
อืม
อ่าที่นี่เข้าห้องแล้ว กลับออกมาไปนอน
ครับ
ออกจากห้องตีหนึ่ง
เอาโทรศัพท์ให้พอนะโทรศัพท์แม่
ไปนอนเสียบลงไป
อืม ครับผม
ฝันว่ากะสิแม่นบ่ได้ว่าผู้อื่นหรอกเนาะ
ครับผม
ห่มขาวถือขาวย่างเข้าไป
อืม
ย่างเข้าไปว่า เพิ่นไปยืนอยู่หน้าบ้านพอดียืนอยู่ในคอนกรีต
อืม
หมดหลายเถอะเด้อยืนอยู่ในคอนกรีตนะ
ครับ อืม
อ่าเพิ่นบ่เข้าเฮียนเนาะ
ครับ
เออว่าเพิ่นคนใหญ่แขนเพิ่นยาวเพิ่นก็เดมือเข้าไปกอดงอนพ่อนี่
อืม
เออก้มมานี่เบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นมากระซิบใส่หูพ่อนี่เพิ่นบอกว่า
ครับ
งวดเนี่ย กูสิให้มึงสามตัวตรงๆเลย
งวดนี้ให้สามตัวตรงๆเลย
เออพ่อก็ว่าในในในคำฝันนั้นได้ได้นั่งคุบเข่าลงแล้วก็ยกมือสาธุให้ซอยเหลือผู้ขานี่เด้อปู่เอ้ย
อ๋อ
เออปู่ขาวก็ดีเฮ็ดจั่งใดผู้ขาเองก็
อืม
เว้าง่ายๆคืออันใดก็ขาดเขินแท้เด้อ่าอีหยังก็บ่ทันเพียงพอคือหมู่เพิ่น เออให้ได้กินได้อยากให้ใช้หนี้ใช้สินเพิ่นซาเป็นหม้องใดติดเพิ่นหม้องใดก็ได้พ่อก็บอกเนี่ยนะ
ครับ
มานี่เข้าไปอีกไปเพิ่นว่า สิพามึงออกไปเบิ่งเขาเจียมของไว้สิถ้าบวงสรวง
อืม
มานี่ออกมา ว่าเจ้าอาวาสนี่ก็แต่งขันอีกขันหนึ่งได้
ครับพ่อ
เออเพิ่นสิถือยางออกมา บ้านนี้ว่าผู้ซอยในบ้านถามว่าอาจารย์สิแต่งขันไปใส่นี่เด้ สิแต่งมาให้ให้เขาบวงสรวงนี่หมอลำ สองคณะใดนี่เพิ่นว่า
อืม
เออห้องห้องจานแมวน่ะคณะหนึ่งต่างหากเด้อเพิ่นว่า
อืม
มานี่งวดนี้พอกันเลยว่า คือสิได้สามตัว
โอ้
สามตัวแท้
เพิ่นสิให้สามตัวเลยแม่นบ่ครับผม
เพราะว่าก่อนที่แจ้งนี่ก็ไปเว้าไปคล้ายๆมีคนไปกระซิบอีก
อืม
พอได้ยินคำนั้นแจ้งออกมา หมู่พี่น้องเพิ่นมาเล่นนำอยากจะเว้าเด้ แต่ว่าบ่ทันเว้าดอกมันมันยังหลายมื้ออยู่เออ
ครับ
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ได้แท้งวดนี้ได้ สามโต
อืม
แต่ว่าสองโตนี่เพิ่นว่ารอถ้าเบิ่งมือบวงสรวง
อืม
อืม แต่งวดนี่ ตัวนี้พอในนิมิตคำฝันไหนพอว่าท่านได้บอกเลขเด้อ
ครับผม ครับผม
เอออย่าว่าอาจารย์แมวเป็นหยังเลขออกมือว่านคือสิเก่งแท้บ่แม่น
<laughs>
เออคือในนิมิตคำฝันว่าปู่เพิ่นเข้าไปหาเนาะ
ครับผม
เพิ่นเอาคือคืออันอันไม้เขาสิเฮ็ดขอบกระด้งนั่นนะ
อืม
เออเขามัดเขาตอกตะปูหน่อยไว้
ครับ
นี่เพิ่นเอาไปเพิ่นเอาใส่มือเพิ่นเฮ็ดนี่มันเป็นหยังนี่มึงฮู้บ่นี่
อืม
เพิ่นก็เพิ่นเอามือออกเพิ่นก็มาจับนี่มึงว่ามันเป็นหยังนี่มันคือล้อรถนี่คืออีหยังเพิ่นว่า
อืม
พ่อก็ว่า เออก็คือพ่อสิหัวล่ะ บัดเพิ่นสิมาเพิ่นว่ามึงฮู้บ่เลขงวดนี้มันมีศูนย์ว่าซั่น อืม
มีศูนย์
อืม มาอีกแล้วก็บ่ไกลโตเก่าเลขก็บ่สูงอีกเด้
อ๋อ ครับ
ได้รอถ้าเบิ่งเอา
อ
เด้อื
ม
เออแต่ว่าตอนเนี้ย เลขมันก็ออกวิทย์ไปมื้อวานนี่เนาะ
ครับผมพ่อ
อ่าเพิ่งสิผ่านได้คืนเดียวทีนี้เพิ่นก็ไปได้ไปนิมิตคำฝันพอแล้วล่ะ
ครับ ครับ
อ่าเพิ่นก็บอกว่า ก็เพิ่นหรือว่ามันสิมีเจ้ามือหนึ่งบ่เขามาเว้าอยู่มื้อวานเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
เลขปู่ขาวนี่
ครับ
มาเลยตัวใดก็บ่อั้นเขาว่า
เขาว่า
เออมาที่นี่มื้อเช้ามาพอพอเห็นเขาว่ามาจ่ายเงินก็มันมีคนถือนำเขาเนี่ยอยู่ดอก
อืม
นี่บ่เท่านี้บ่ว่าอันมาเลยเลขปู่ขาวบ่ย้าน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าก็ได้หัวเสียบถ้าลองเบิ่งพอผัดว่าดีเด้เขาบ่ได้ยิน
โอ้ บ่ <laughs> อ๋อ
<laughs> มันมันเป็นเอง เออมันเป็นงุนหงิดอยากเว้านั่นไอ้ผู้ที่เคยมานำบ่นั่นก็ว่าโอ้เท่านี้ปวงอีกแล้ว
โอ้ ครับ
เพิ่นบ่ถือพ่อบาทเด้
อืม
บอกให้เพิ่นเอาเพิ่นบ่มัก
ครับ
บ่ได้พ่อบาท ที่นี่ก็คือในนิมิตคำฝันคือเลขมันก็ออกวิทย์มื้อวานนี่เนาะ
ครับผมพ่อ
อ่าที่เพิ่นเข้าไปหาพ่อเพิ่นก็ได้ไปกระซิบบอกจังซั่นล่ะ
อืม
อ่าที่นี่เพิ่นก็ เลยบอกว่า สามโตสองโตเนี่ยถ้าอยากให้แน่นอนคือรอเบิ่งมือบวงสรวงก่อน
อืม
เออเพิ่นก็วางสั่นเพิ่นก็ย้ำแล้วย้ำอีกอยู่
ครับ
อ่า มื้อเช้านี่วังพอลูกมานั่งสูบยาอยู่ผู้เดียวยายแล้วก็ไปหาหมอช่วงนั้นคนบ่ทันมีมา
ครับ
ก็ คล้ายๆก็มีคนย่างแวบๆไปพอแนมหาจนตกใจ
อืม
ก็บ่เห็นคนพอก็เลยเว้าขึ้นว่าโอ้ยปู่เอ้ยอย่ามา อันเฮ็ดให้ย้านให้ตื่นทอดบ่ย้านดอกยามเว้นนั่นสิ ฮู้แล้วล่ะ
อืม
เออคันสิให้ซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานซอยเหลือวัดวาอารามเพิ่น ก็ให้มีชื่อมีเสียงเด้องวดสิฮอด
อืม
อ่าให้ออกมาคือในนิมิตคำฝันเบิ่ง
ครับ
อ่าคันสิให้สามโตลูกเต้าเหล่าหลานอีหลีก็ได้ ก็จังได้สวงออก
ครับ
นี่นี่มันก็คือนั่นล่ะก็คือสิมีแค่นั้นเองเด้อ
ครับ
ในนิมิตคำฝันคือเพิ่นก็ได้เข้าไปบอกพ่อละแต่เมื่อคืนเนาะ
ครับ
แต่พ่อก็คิดว่า คันแม่นเว้าไปมาบางคนเขาก็สิว่าโอ้มาคือสิท้าทายแท้เนาะจานแมวนี่
<chuckles>
เออเลขปู่ขาวนี่มาคือสิเดียวมาไว้แท้
อืม
เออแต่พ่อก็พยายามบอกเพิ่นไว้อดไว้สักก่อน
ครับ
เอออย่าท่านได้เปิดอย่าท่านได้ปล่อยไว้หลาย
อืม
หาปล่อยไปบัดเลาะมือบัดสิว่าได้โตคักมาอีกลูกหลานก็สิได้เสียเงินเสียทองไปเติมอีกนะเออล่อทะเลนตัวเดียวกัน
อืม ครับผม
เออให้ได้แต่งวดนี้เพิ่นรับปากกับพ่อว่าเพิ่นพันธงแท้ เออสามตัวเข่าแท้ลูกเอ้ยว่าซั่น
โอ้ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนี่แม่นบ่ครับ
อ่า นี่แหละงวดสิฮอดเออ
ฟันธงเลยแม่นบ่โอ้
วันนี้นี่ก็บ่ว่าแต่สิเป็นลูกเต้าเล่าหลานน้อย เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดีก็รอเบิ่งมือที่ทำพิธีบวงสรวงเนาะ
ครับ มีกำหนดมื้อแล้วบ่ครับพ่อหรือจั่งใด
ก็เสียเล่เพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นออกมาแลงวันอาทิตย์
อืม
เออวันอาทิตย์ยามแลงประมาณ สี่ห้าโมงเขาเลิกการเลิกงานนั่นล่ะเขาสิสั่งลูกน้องเขาไว้ว่า
โอ้ วันอาทิตย์ที่เท่าใด
เออ สิว่างบ่
สิบเก้าวันศุกร์ยี่สิบวันเสาร์เอ็ดว่างครับ
ว่างอยู่แม่นบ่
ครับครับติดงาน
ที่นี่ก็คันแม่นว่ามีการบวงสรวง
อืม
มาหมอ นางหลอกนางรำมาเล่นมาฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งก็คือสิเป็นวันเสาร์บ่
อืม
อาทิตย์แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันรับปากเดี๋ยวเพิ่นว่าให้เพิ่นขึ้นมาฮอดก่อน
อืม
เออจังมาคุยกัน
ครับ
เพิ่นก็วางซั่นเพิ่นก็สิได้จัดต้นเงินต้นหยัง เออแห่ ได้ร่วมเข้าพรรษานำครูบาอาจารย์เออพร้อมกัน
กับศาลหลังใหม่นี่แม่นบ่ครับ กับ พร้อมกับศาลหลังใหม่สิมาอยู่หลังใหม่
เออ เออ
อย่างงามไม่ได้พอเห็นรูปแล้วบ่
บัวหลิว
โอ้อย่างงามเลยเด้อพ่อ
เพิ่นส่งไปให้แต่บ่าวศักดิ์ว่า
งาม <chuckles>
<laughs> มีหยังเพิ่นก็บอกแล้วเด้ว่าคุยกับบ่าวศักดิ์เด้อบ่บ่ฮู้คุยนำ
ครับผม
<laughs> แล้วแต่หมู่เจ้าว่าซั่นเนาะ
อืม แต่ก็ฝากมาบอกอยู่ครับว่า เอฟซี
อืม
ท่านไหนอยากจะร่วมทำบุญนะครับผมในการ
เออ
ถวายศาลหลังใหม่หลังอย่างงามเลยครับท่านผู้ชมเป็นหลังไม้นะครับศาลไม้หลังขนาดใหญ่ นะครับขนาดใหญ่อยู่แล้วก็แบบมาตรฐานเลย อย่างงามนะครับผมท่านผู้ชมท่านไหนอยากร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผมก็ เพิ่นบ่ได้บังคับเด้อเอฟซีที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับผม
เออมันก็บ่ได้บังคับ
เผื่อมีท่านไหนอยากร่วมทำบุญนะครับผมเผื่อมีนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ
อืม ผู้เล็กผู้น้อยเนาะ เก้าบาทยี่สิบบาทก็
ครับ
บ่เป็นหยัง
ก็ค่อยติดต่อนะครับผมมาสอบถามผมก็ได้นะครับผม
เออ
ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด นะครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี นะครับผมในการร่วมทำบุญด้วยกันวันถวายศาลแล้วก็เมื่อนั้นก็จะมีการแห่เทียนพรรษานำเลยบ่ครับ
เพิ่นก็ว่าจั่งซั้น
เทื่อเดียวเลยอืม
อ่า
แล้วก็ปล่อยตัวเลขน้ำหอมเลยต่อชุดแรก
ก็คือก็ จั่งใดก็อดบ่ได้ก็ต้องปล่อยเลย
หมดบ่ได้
เออเพราะว่าญาติพี่น้องมาแต่ทางไกลก็สิได้ บ่เป็นการสงสัยเนาะ
ครับผม
เออ
คือทุกคนนี่ตั้งตารอคอยอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะคือ แต่ว่าผมแนมเบิ่งแล้วนี่ผมประเมินเบิ่งแล้วปู่ขาวนี่สิสื่อสิสื่อไปหาพ่อนี่ตลอดเลยทางไปปรากฏนี่เห็นเลยบ่พ่อแบบเห็นแวบๆจั่งซี้บ่พ่อ
คือสิไปเข้าไปตลอด
อืม
ว่าที่นี่มื้อวานนี่พ่อสิเว้าให้ฟัง หลังเกียบเลขสิออกแล้วล่ะเอาเอาน้ำแดงออกมาให้เพิ่นนี่ล่ะ
ครับผม
เออพ่อไปไปซองไปซองมานี่ในขัง
อืม
แนมเข้าไป คล้ายๆกับว่าเพิ่นเฮ็ดหนวดเพิ่นนั่นยึกยักยึกยักก็จนได้เว้าขึ้นว่าอย่ามาเฮ็ดหนวดหยิกหนวดใส่กันนะ
อืม
ไอ้ผู้เพิ่นที่เคยพาพ่อไปน่ะเพิ่นก็นั่งอยู่นี่
อืม ครับ
ก็เลยบอกเพิ่นลุกขึ้นไปเบิ่งติแล้วนั่นนั่นนั่นข้อยเห็นเลขหกสามหรือสามหกนี่นะในแขนเพิ่นน่ะ
อ๋อ
โอ้เจ้านี่ปวงเนาะเพิ่นว่าเพิ่นว่าพอปวง
ครับ เออ
โอ้มันปวงแห้งที่เลขที่ออกบอกเพิ่นว่า มานี่นี่จุดธูปแล้วเข้าไปบ้าน
ครับ
พ่อฮู้ได้ว่า ว่าจังไดเพิ่นก็เข้าไปล่ะพ่อนั่งอยู่ดีๆงุดหงิดขึ้นบัดนี้มันเป็นคือมีมิ่งหยังไอ้เฮา
อืม
วินเวียนนี่หยังสิวูบจังซี่นะ
ครับ
มานี่ขนคิงขนหัวมันลุกพ่อก็เลยว่าโอ้ยปู่เอ้ย เออแสดงว่าคันมาแนวนี้เลขต้องออกแท้อีหลีเนาะปู่
อืม
บ้านนี่ก็คล้ายๆครับคือยังได้ยินเสียงแว่วๆในหูคือยังว่าเออออกเพิ่นว่า
อ๋อ
นั่นตีกูบอกว่าลูกเอ้ยไปให้กลับ
อืม
ไปแล้วให้กลับ
ครับ
เออ เลขเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าให้กลับ หกสี่เด้
อืม
อ่าเพิ่นบอกว่าให้กลับบ้านเก่าเก่าก็คือสามมันมา
ครับ
เออเพิ่นก็ให้กลับว่าหกสามสามหกนั่นน่ะ
โอ้ย
อืมแต่หมู่เฮาก็เอาบ่ค่อยเป็นปานใด แต่นี่ก็มีอยู่ดอกผู้เพิ่นอยู่ต่างจังหวัดเพิ่นก็ได้ ผู้ละต้นทุนผู้ละ สองพัน กว่า สามพัน ก็มีหลายอยู่แถวสุราษฎร์พุ่น อ่าก็รอว่ารอเบิ่งเงินทองก่อนเขายังบ่ทันได้จ่าย
อืม ครับ
อ่าเขาจ่ายแล้วก็สิได้โอนมาซอยทั้ง ปู่ขาวอยู่
ครับ
ที่นี่ก็มันก็ผู้เล็กผู้น้อยเก้าบาทสิบบาทก็ถือว่าน้ำใจเนาะ
ครับผม
อ่าซอยอ่าแต่ความพอใจ
แม่น
อ่าที่นี่ในนิมิตคำฝันหลังจากเลขออกมาเมื่อคืนนี่ก็คือที่พอบอกไปนั่นล่ะเนาะ
ครับผม
อ่าทุกท่านทุกคนบ่ว่าจะสิเป็นญาติพี่น้องนั่นล่ะก็รอเบิ่งเอาเนาะ
แม่นครับผม
อ่างวดนี้คือเพิ่นก็ได้ไปย้ำพอแล้วว่าเพิ่นสิให้สามโตตรง
โอ้
อ่าบ่ให้กลับ
ขนลุกเลยครับ <chuckles>
อ่าเพิ่นบอกว่ามันเหลือหลายงวดเพิ่นก็เลยให้สลับสับเปลี่ยนอยู่ซื่อๆดอกเพิ่นวาจั่งซั่น
อ๋อ
อ่า
ที่เพิ่นเว้าไว้เพิ่นสิให้ทั้งหมดสิบเก้างวดบ่พ่อ
สิบเก้า
อืม
แต่ว่ามันได้จักงวดแล้วมันได้หกแล้วบ่
หกงวดครับผม
วันที่นี่งวดนี้เพิ่นบอกว่าสิเริ่มให้เลยสามตัว
อ๋อ
แต่ว่าอย่าย่ำให้กลับเอานั่นล่ะ
ครับ
อ่าบัดนี้
มันจะเป็นงวดแรกของการฤดูกาลเข้าพรรษาเนาะ
ก็คือสิเป็นงวดแรกแล้วมั่งที่เข้าพรรษานี่เพิ่นสิให้สามตัว
ในเข้าพรรษาอืมโอ้ ให้สามตัวเลย
อ่าแล้วก็บ่ได้ให้หลายคู่คือจะให้แต่ล่างกับบน
ครับ
ล่างคือล่างบนคือบน
อืม
อ่ะทีนี้ก็คือสิมีแค่นั้นแหละเนาะ
ครับผมพอความฝัน
ในนิมิตคำฝันเพราะว่ามันก็เป็นแค่คืนเดียวที่ผ่านมาเนาะ
ครับผม
ข้าอยากฮู้ก็รอเบิ่ง
ครับ กดติดตามไว้นะครับ
มื้อเพิ่นสิทำพิธีบวงสรวงเนาะพร้อมกับ ศาลใหม่มาเฮ็ดให้เพิ่นนำ
อืม ครับผม
อ่าทุกคนก็คือสิฮู้ในมื้อนั้นเนาะเทิงล่างเทิงบน
ครับผม อืม
แต่ลางคนก็คือโทรมาถามแล้วล่ะพ่อทำไมไม่ฟันธงมั่ง บ่พ่อบ่ฟันธง
อืม
เออเพราะว่าเลขปูเนี่ย เลขพ่อแมวคือว่าอาจารย์แมวเนี่ยบ่เคยว่าสิฟันธงจักเที่ย
แม่นครับ
เออถ้าถือก็คือถือเลย
อืม
อ่า อ่าเขาก็บอกว่าก็ได้ดูมีงวดนี้แล้วเนาะได้ยินพ่อบอกว่า มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า <laughs> มันก็สิเริ่มแล้วสินั่นนี่เพิ่นก็บอกว่างวดที่ฮอดนี่เพิ่นสิให้สามตัวตรง
<laughs> มันก็สิเริ่ม <chuckles> โอ
เออก็รอถ้าเบิ่ง
้ ครับ
เออก็สิบ่ให้หลายตัวแค่แต่เฮากลับเอา
ครับ อืม
เออล่างคือล่างบนคือบนเพิ่นว่าจั่งซั้นเด้อ
ครับผม
อ่านี่นี่ก็บ่ว่าแต่สิเป็นญาติพี่น้องเนาะ
ครับ
เอฟ ซี ของบ่าวศักดิ์นั่นล่ะอ่าอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดีอ่าก็รอถ้าเบิ่งมือเพิ่นสิทำพิธี
ครับ
เอ่อบวงสรวงพร้อมกับเพิ่นสิตั้งศาลให้ปู่ขาวหลังใหม่เนาะ
ครับผม
อ่าจังไดก็ปล่อยกันอย่าง อย่างสุดเฉียดละละมื้อนั้น
บ่มีกักไว้แล้ว
<laughs> บ่มีกัก
<laughs>
เพราะว่าเราบอกว่างวดเนี่ยเฮ็ดจังไดกูก็ได้ฟ้อนให้ลูกให้หลานเบิ่งแท้
อืม
ฟ้อนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าถ้าฟังเบิ่งเด้อจิแม่น เออถ้ามีที่แล้วพ่อสิเฝ้าลูกหนีดอกว่าย่านมาเข้าสวมผ้าบ่ฟ้อนอยากอายคน
<laughs> เออพาพ่อฟ้อน <laughs> ก่อนมาหาก็ฟ้อนได้แล้วน้องฟ้อนอยู่นี่นี่ที่หน้าศาลนี่
<laughs> โอ้ยเป็นแต่อยากอายคนเนี่ยว่าโอ้ยเนาะ
ก็ก็งามอยู่ได้อล่ะพ่อ <laughs>
เกิดมาก็บ่เคยอันนั้นไปยกไม้ยกมือให้คนเบิ่งนะก็บ่สิอยากอายเขา
อ๋อ
เออแต่ว่างวดนี้ก็จักสิจังใดก็บ่ฮู้เด้คันเวลามันเข้ามานะบ่ได้มีอิหยังว่าสิอายไผใด
อ๋อ
เออคือมันบ่ได้ฮู้เรื่องดอก
ครับ
เออก็คือสิมีแค่นั้นเนาะ
ครับผมพ่อ
เออเอาก็หวัดดีเด้อญาติพี่น้องลูกเต้าเหล่าหลานก็ดี
ครับครับผม ครับ
เอาบ่ว่าแต่สิเป็น เอฟ ซี ของบ่าวศักดิ์อ่ารอชมรอเบิ่งอยู่ก็ติดตามไปเบิ่งเรื่อยๆ
ครับผม
อ่างวดนี้ปู่เพิ่นบอกว่าสิให้สามโตตรงๆเนาะ
ครับผม
อ่าก็รอถ้าเบิ่งมือเพิ่นสิทำพิธีบวงสรวงหรือว่าพร้อมกับศาลหลังใหม่ของปู่เนาะ
ครับ
อ่าก็จากเสียเล่เพิ่นก็จะได้ขึ้นมาจัดมาแต่งอ่าใหญ่พอสมควรอยู่ดอกเพิ่นจะมีต้นเทียนต้นเงินมาแห่ร่วมเข้าพรรษาพร้อมพุ่นละ
ครับผม อืม
อ่าที่นี่ก็คือให้ญาติพี่น้องทุกคนเนาะอ่าพร้อมทั้งบ่าวศักดิ์ก็ดีอ่าพร้อมทั้งลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นนั่นล่ะภรรยาสามีของเพิ่นอ่าเพิ่นได้มาฮอดมาถึงเด้อปู่อ่าเพิ่นไปเฮ็ดหน้าที่การงานแนวใดก็ให้ปู่นำไปซอยเหลือเพิ่น
ครับ
อ่านำไปบันดลบันดาลไปใส่มาใส่ก็ให้ปกปักรักษาอ่าเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้มีแต่คนนิยมชมชอบเพิ่นได้บัดนี้อ่าในหน้าที่การงานก็ให้เจริญรุ่งเรือง อ่าให้เพิ่น มาอันดับหนึ่งเพิ่นได้ปู่ซอยเหลือลูกเต้าเล่าหลานเด้อย่าให้ขาดให้เขินทางด้านทรัพย์สินเงินทอง ให้ไหลมาเทมาเด้อบัดนี้สา
สาธุสาธุสาธุครับผมขอบคุณพ่อแมวหลายๆครับผม
ธุสาธุอ้าวให้รวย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 เด้อ
ขอบคุณครับ
อืม
อ่ะ เอฟ ซี ของเรานะครับผมเดี๋ยวขอไม่ อ่า นะครับผมก็เราก็รอนะครับท่านผู้ชมรอวันที่จะทำพิธีแก้บนนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นวันไหนวันที่เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะประสานงานให้กับ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเราต้องรอเสียเล่ก่อนนะครับผมว่า
สองมือนั่นล่ะเนาะ
จะกำหนดการเป็นวันที่เท่าไหร่กันแน่นะครับท่านผู้ชมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามไว้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้เลยเพราะว่า จะได้ไม่พลาดนะครับผมข่าวสารหรือว่าพลาดคลิป เด็ดๆดีๆจากเรานะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจน์แล้วก็วิสุภาพรนะครับผมสำหรับ ข่าวดีก็คือสัญญาณที่ดีก็คือปู่ขาวเข้าฝันพ่อแมวนะครับผมงวดนี้ จะให้สามตัวตรงๆงวดนี้นะครับผม ได้ฟ้อนรำอีกแน่นอนนะครับท่านผู้ชมตามที่ความฝันนะครับผมก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเดี๋ยวเราจะมาเจอกันที่นี่อีกครั้งที่ศาลปู่ขาว ในวัน แก้บนหรือว่าอาจจะมีก่อนหน้าวันแก้บนเดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวอีกครั้งหนึ่งยังไงก็ติดตามไว้เลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ให้ให้ท่านผู้ชมนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราเจอกันครับผมสวัสดีครับ